Porsche Panamera โฟร์ E Hybrid Executive รถพ่อบ้านใจกล้า sport sedan ในฝันของใครหลาย ๆ คน สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Newton จากช่อง The Auto District วันนี้เราพามาดู Panamera ตัวใหม่กัน ดีไซน์วันนี้เรามากับเขียวเข้มสวยงามมาก ไฟหน้านะครับ เป็นตัว matrix LED นะ สี่ เส้นเห็นไหมตัว Daylight เนี่ย ด้านหน้าถ้าเรามาดูกระจังหน้าตัวนี้นะครับ Intake ใหญ่มากนะครับ ทรงเหลี่ยม ดีไซน์ด้านหน้านะครับ มีความเปลี่ยนไปจากเดิมนิดหน่อยนะ กระโปรงหน้ามีลายเส้นโค้งมนนะ เพิ่มความ aerodynamic มีช่องอากาศกรีดมาข้างรถนะ สวยงามมาก โลโก้ e Hybrid สีเงิน ตัดกับสีตัวรถเป็นอย่างดี ด้านข้างกระจกข้างดูมีกล้องนะครับ ช่วยตัวเรื่อง Blind Spot Assist Skirt ข้างรถเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถสวยงามมาก ล้อเนี่ยเป็นแบบ ยี่สิบ นิ้วยางมาแบบ สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ ด้านหลังเหมือนกัน ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยางแบบ สามหนึ่งห้าทับสามสิบห้า ด้านท้ายนะครับ ลาดลงมาให้ความ sport sedan สวยหรูมาก สไตล์ Panamera นะ มี Active Spoiler ตัวนี้นอกจากนั้นน่ะไฟท้าย Original นะ ยาวคาดมาเลย โลโก้เป็นแบบ ทรี ดี สวยงามมาก Panamera โฟร์ นะครับ โฟร์ E Hybrid ยาวลงมา Diffuser นะครับ เป็นสีดำตัดสวยงามนะท่อมีความเหลี่ยมนะจริงๆ สวยงามมาก ตัวนี้ไม่ใช่ท่อกลมด้วย ที่เก็บของท้ายรถมีขนาด สี่ร้อยสามสิบ ลิตร Dimension รถนะครับ ความยาวกว่า ห้าพันสองร้อยสอง มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความสูงนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร มีน้ำหนักประมาณ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม เครื่องยนต์แน่นอนมากับตัว Plug-in Hybrid Twin Turbo วี หก สาม ลิตร ให้แรงม้าสูงสุด สามร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ Newton เมตร ส่วนตัวมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ Newton เมตร รวมนะครับทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ทำงานร่วมกันได้พละกำลังสูงสุด หกร้อยสามสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ Newton เมตร เร่งศูนย์ถึงร้อย สี่จุดสอง วินาที ศูนย์ถึงสองร้อย สิบหกจุดเจ็ด วินาที ถ้าใครอยากได้แรงกว่านี้ไปตัว S นะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย สามจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น เจ้าตัวนี้นะครับทำ top speed ได้สูงสุด สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Plug-in Hybrid มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาววิ่งไฟฟ้าล้วนได้สูงสุด เก้าสิบหก กิโลเมตร ทำ top speed นะครับไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จไฟ เอ ซี สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ศูนย์ถึงร้อย เพียง สองจุดเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้น ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เกียร์ แปด speed พี ดี เค เรามาดูภายในบ้างนะครับ ข้างในนี่เป็น Soft Touch Leather เนาะที่เปิดประตูพลาสติกสีดำแต่ว่าก็มีความแข็งแรง Setting ได้ สาม จุดที่ล็อกประตูกระจกสามารถ control จากนี้ได้เลย เดี๋ยวเราเข้ามานั่งข้างในกัน ข้างในนะครับ สวยงามมาก ลำโพง Bose สิบสี่ ลูก เบาะปรับได้ สิบสี่ ทิศ มี cooling แล้วก็มี heating ด้วย Headroom สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยนั่งสบาย พวงมาลัยสามารถปรับ volume ตัวนี้ยังเป็นปุ่ม manual อยู่สามารถปรับโหมดได้ตรงนี้เลย จอมาตรวัดมีขนาด สิบสองจุดหก นิ้ว เป็น Curved Display นะครับ ส่วนตัว Multi เนี่ย สิบสองจุดสาม นิ้ว ออปชั่นสามารถทำให้มีจอฝั่งคนนั่งได้ด้วย แล้วพร้อมฟิล์มป้องกันให้คนขับเนี่ยไปมองเพื่อความปลอดภัยด้วย เกียร์ตรงนี้เป็นแบบยังเป็นสไตล์ Porsche เนาะ เป็นเกียร์ที่ถอดมาจากเจ้าตัว Taycan อ่ะไหนดูซิมีอะไรบ้าง อืม โอเคซันรูฟขนาดใหญ่แบ่งเป็น สอง โซนเนาะข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังสามารถเปิดปิด control ได้จากตรงนี้เลยคอนโซลตรงกลางยิ่งใหญ่มาก แผงตรงกลางนะครับ ตัวนี้ยังเป็นปุ่มที่มีปุ่มสามารถกดได้อยู่เนาะแล้วก็เป็นตัวนี้แอร์ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ มีที่ชาร์จแบต wireless นะครับแล้วก็มีตัว cooling ด้วยนะ ช่องเก็บของอาจจะไม่ได้ลึกเท่าพวก อี วี นะ แต่จริงๆก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ที่นั่งสบายนั่ง สอง คนนี่ทัศนวิสัยดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกัน มาดูประตูหลังกันบ้าง ประตูทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบดูด ตัวนี้เนี่ยพิเศษมีม่านไฟฟ้าด้วยที่เปิดประตูเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามานั่งข้างในกัน ตัวนี้เป็น Executive มีที่นั่งทั้งหมด สี่ seat เบาะเนี่ยนั่งสบาย สามารถปรับได้ด้วย มีที่ปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ คอนโซลตรงกลางมา มีหน้าจอตรงนี้ มีที่ชาร์จแบต ยู เอส บี ซี สอง จุด แล้วก็มีที่เปิดตรงกลางนะครับ คอนโซลตรงกลางเนี่ยเก็บของได้อีก มีที่ชาร์จแบต wireless ด้วย เห็นไหมถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะมี glass roof ทั้ง สอง อันหน้าหลังแบ่งกัน มีกระจกตรงกลางด้วย ดีมากครับ เบาะนั่งสบาย แล้วก็ Panamera ตัวนี้ โฟร์ อี Hybrid นะครับ มากับราคา แปดจุดสี่เก้า ล้านบาท มากับ Standard Warranty สอง ปี สอง ปี Road Service แปด ปี Battery Warranty นะครับ สามารถ Extend ได้ถึง สิบห้า ปีเลย กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับ ช่อง The Auto District วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ